สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพรพิพัฒน์พิมพ์เสนา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1 เลขที่ 16 วันนี้เราจะมาทำขนมไทยกันค่ะ ขนมไทยที่เราจะทำวันนี้คือวุ้นกะทิ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้มี ผงวุ้น น้ำตาลทราย กะทิ ถ้วยตวง ไม้พายหรือทัพพี หม้อ น้ำเปล่า พิมพ์หรือถาดสำหรับใส่วุ้นค่ะ ขั้นตอนการทำ 1. ตวงน้ำเปล่า 800 ml และผงวุ้น 1.5 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงในหม้อผสมให้เข้ากัน จากนั้นพักวุ้นให้อิ่มตัวใช้เวลาประมาณ 10 นาทีค่ะ 2. นำผงวุ้นที่พักไว้ขึ้นตั้งไฟ เราใช้ไฟอ่อนนะคะ ต้มจนผงวุ้นละลาย จากนั้นใส่น้ำตาล 1 ถ้วยตวงลงไป คนให้น้ำตาลละลายค่ะ 3. เมื่อทุกอย่างละลายแล้ว นำมาใส่ถาดที่เตรียมไว้ จากนั้นพักไว้ให้วุ้นเซ็ตตัว ใช้เวลาประมาณ 20 นาที ที่สำคัญอย่าลืมตักฟองอากาศออกนะคะ หน้าวุ้นเราจะได้เรียบสวยค่ะ ระหว่างรอวุ้นเซ็ตตัว เราจะมาทำน้ำกะทิกันค่ะ โดยนำกะทิ 600 ml โรยผงวุ้น พักวุ้นอิ่มตัวประมาณ 10 นาทีค่ะ เมื่อวุ้นได้หน้าตาประมาณนี้ เราก็จะนำน้ำกะทิขึ้นตั้งไฟกันค่ะ โดยนำไปตั้งไฟต้มจนผงวุ้นละลาย เมื่อผงวุ้นละลาย เราจะใส่น้ำตาลครึ่งถ้วยตวง และเกลือ 1 ช้อนชาลงไป รอจนส่วนผสมละลาย จากนั้นนำวุ้นกะทิมาราดลงบนตัววุ้น อย่าลืมตักฟองอากาศนะคะ จากนั้นพักให้เย็นค่ะ เมื่อเย็นแล้วนำมาตัดเป็นชิ้น จัดใส่จานให้สวยงามพร้อมรับประทานแล้วค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ได้วุ้นที่สวยงามพร้อมรับประทานแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม